รวบรวมศิลปะบนจานอาหารที่ทำให้คุณหิว หรืออาจจะทำให้คุณฮาเพราะแต่ละเมนูสร้างสรรค์สุดๆ ชื่อคลิปก็บอกแล้วคุณกดเข้ามาคุณอยากดูอาหารที่มันหน้าตา art ใช่ไหม art ศิลปะ ศิลปะจะทำให้มูลค่ามันสูงขึ้น แล้วเราก็จะได้กำไรและคนกินก็จะได้ความสุข แต่มันจะเป็นแง่นั้นจริงๆเหรอ ต้องลองไปดูชิเมโจไตกินยอดใบชา ทุกคนเคยโดนไหมครับ สมัยเรียนเนี่ยเพื่อนชอบเอามาหลอกผู้หญิงในห้อง เอามาให้เพื่อนดูแล้วก็ทำให้ไอ้นั่นกรี๊ดพอกรี๊ดก็จะได้จำมันได้ แล้วมันก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมาชอบกูอย่า ไม่มีทาง <laughs> เอามาหั่นเล่น ผมเชื่อว่าคุณเคยทำกับแครอทเอาง่ายๆ แตงเนี่ยต้องเคย <laughs> นี่แหละผลงานศิลปะช่วงม.ต้นของผม แปลกใจเหมือนกันทำไมครูการงานให้0 คะแนน อันนี้เขาทำอาหารกลางวันไปให้ลูกนะ เป็นป้าป้าปิ๊ก วัตถุดิบดูน้อยจัง มีเนื้อไหมเนี่ย ไม่มี ดูน่ารัก แต่สารอาหารอาจจะไม่ครบ ขนมปัง อ๋อ ทำเป็น Shrek Giant Dancing คือท่าเต้นมันวนเวียนอยู่ในหัวใช่ไหม <laughs> ไก่ทอด หลังจากนั้นเขาทำยังไงครับ ผ่าออกมาไม่ใช่ไก่ทอดจริง มันคือเค้กแม้กระทั่งไก่ปลอม คือวางไว้เนี่ยโดนเอาไปทอดไม่รู้ตัวนะ เชื่อผมเถอะ <laughs> ใส่ตู้เย็นไว้กะเซอร์ไพรส์แม่ แม่เอาไปทอดเรียบร้อย แล้วก็งงว่าทอดแล้วมันละลายไปใส่หมดวะเขาทำชุดเซเลบริตี้จากของรอบตัวนะครับ โอ้ สวยอะ โอ้ยอันนี้น่ากิน เอลวิสพาสลีย์อย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่ละชื่อเนี่ยมีกิมมิกหมดเลย ผมชอบเอลวิสพาสลีย์มากสุดนะครับ พี่คนเดิมเลยครับ เอาเค้กมาทำแบบนี้ดูซิว่าแกจะทำรูปอะไร จาก Five Nights at Freddy's นะ โอ้ มีไฟแดงหน้ากูเรียบร้อย ใจเย็น <laughs> จริงๆ รสชาติมันก็จะคล้ายๆกันหมดใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลคุณก็นึกถึงรสช็อกโกแลต ถ้าเกิดสีชมพูคุณก็นึกถึงสตรอเบอรี่ แค่เราได้เห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันต้องรสชาติประมาณนี้อย่างแน่นอน เค้กเหมือนเดิม แปะลงไปสปันบ๊อบแบบเกเร <laughs> เฮ้ยหนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี อย่าร้องต่อ <laughs> เขาทำบราวนี่แล้วก็ add สีเขียวลงไป น่าจะเป็นเชรคแต่นั่นมันอะไรครับ <laughs> พอเห็นเขียวๆผมเห็นตูดใช่ไหม ไม่ใช่หรอก น่าจะเป็นฟองน้ำเฉยๆ อย่าไปคิดมากนะครับ YouTube ยิ่งระแวงเราอยู่ด้วย ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย YouTube จะได้แสดงผลว่าแบบช่องนี้มีคนไลค์เยอะนะ สงสัยคลิปมันจะดีนะ เดี๋ยวไปโชว์เรื่อยๆ คนจะได้เข้ามาดูเยอะๆ โอ้ King Julius โอ้ยโอ้ยโยโย่ <laughs> อุ้ยเด้งเลยอ่ะ King Julius ตูดเด้ง ออกกำลังกายท่าไหนคุณพี่แกขยันทำเค้กนะโอ้มีหัวนมด้วย แล้วตัวอะไรเขียวๆเดอะฮักเชรค <laughs> เชรคร่างหล่อก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยใครกินบ้างครับ ผมไม่กิน รู้สึกไม่ดี ใจมันสั่น ใจมันเริ่มเกเร มาม่าโคโค่ เท่าที่อ่านแคปชั่นของเขานะครับเขาบอกว่าทำเป็นอาหารสุขภาพสามารถกินได้โดยไม่รู้สึกผิดและดูว่าทำเหมือนไหมจัดเลี้ยงอย่างสวย โอ้เพลงมาฮะ
จำฉันให้ดี
จำฉันให้ดีแม้ว่าเราจะห่างเพียงใดจำฉันให้ดีอะไรวะร้องไงวะ <laughs> อย่าร้องชัดเจนเลยเดี๋ยวเสียน้ำตากันนะผมดูทีไรแล้วผมเสียน้ำตาตลอดเลยใครไม่เคยดูไปดูนะครับโคโค่วิญญาณอลเวงเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์โอเคก็ทำเป็นกระโปรงเฉยๆเนาะแต่ก็สวยแหละ มีขาไหมไม่มีกระโปรงยาวกินธรรมดาโรคไม่จำเวลาเสิร์ฟต้องเสิร์ฟแบบนี้เพื่อ FC ตัวยงจะได้รู้สึกดีมีหมวกด้วยเลิศนางเลิศมากทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเกิดจากพอมเมนาดเอ้ยพอมเมกาเนตถูกแล้ว จิมเอ้ยถ้ามึงยังเล่นมุกอย่างนี้นะกูว่าไม่ได้แล้วช่องมึงอะ <laughs> The Matrix ทำจากอะไรอะเฉาก๊วยเหรออ๋อสาลายเอ้ยเฉาก๊วยนี่ Grass Jelly อุ้ยเหมือนจริงอันนี้ทำง่ายแลดูทำง่ายมากมีคนขอว่าทำนารูโตะได้ไหมทำได้สับปะรดด้านบน เหมือนโกคูเลยโอ้มี snack bar เรียบร้อยอุซุมากินารูโตะคือพอเห็นอย่างนี้ผมก็นึกถึงคำถามอยู่ในใจว่าภาคต่อโบรุโตะคุรามะเป็นยังไงบ้างล่าสุดแทบจะขับยานอวกาศยิงกันแล้วอ๋อ <laughs> อันนี้เป็นแบบ reverse นะครับมาดูกันว่าเขาทำหน้าอะไรดูดินี่คือแป้งนะครับสามารถกินได้ ทำเป็นหน้าอาจารย์สวยหล่อต้องให้อาจารย์สอนไหม ผมนึกถึงรสชาตินะผมว่ามันอาจจะจืดก็ได้แต่ก็ไม่รู้นะครับเพราะอาหารสุขภาพส่วนใหญ่เขาชอบทำจืดอันนี้เขาทำมินิแพนเค้กแล้วก็ใช้สีน้ำเงินแล้วก็แตงโมอ๋อคือใส่แบบนี้ครบเลยมันขาดหวานไปปะวะเขาทำเป็นบิลลี่ครับชุดเขียวอุ้ยชุดนี้เท่ เฮ้ยชีสย่างโอเคสวยงาม <laughs> คุณทำผมหิวนะครับรู้ตัวใช่ไหมเอาเป็นว่าแฟชั่นเนี่ยชัดเจนมีเอกลักษณ์ทำไมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะรสชาติออกมาแบบไหนแต่มันก็ดูน่าจะเหม็นเขียวน่าดูสวยเยี่ยมแต่ใครจะกินย้อนกลับมาดูที่เบนโตะกันบ้างครับของญี่ปุ่นก็จะมีนะอย่างอันนี้ทำเป็นมหาเวทผนึกมารเวอร์ชันชินจังน่ารักอย่าเลยครับผมไม่อยากเห็นตูดในหนังเรื่องนี้ <laughs> มันกำลังดีเลยนะถ้ามีตูดชินจังโผล่มามันจะน่ากลัวสิทุกคนพี่คนนี้คนเดิมเลยนะครับที่เราเคยดูเขาทำแบบจริงจังมากๆและกินได้จริงด้วยเอาจริงถ้าประเมินราคาต่อหนึ่งกล่องผมคิดว่าน่าจะ500หรือไม่ก็300อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นค่างานฝีมือนะครับชอบมากครับตัวละครนี้ไมเคิลแจ็คสัน <laughs> ผมว่าเขาต้องมี inspire มาจากไมเคิลแล้วก็อาจารย์โกโจครับหน้าตาดูดีพี่แกยังทำอย่างนี้ตั้งแต่คลิปแรกที่เราเคยดูนะท่าแบบนี้กลางอาณาเขตเขาทำยังไงคุณปู่จากหนังเรื่องอัพผมเดาว่ามายองเนสอันนี้แซลมอน หูด้วยแอบน่าเกลียดเคลูกโป่ง น่ารักมากสมจริงสุดๆผมกล้ากินนะครับอย่างดอยคำอ่ะยอมรับว่าไม่ค่อยกล้าแต่ถ้าเป็นลูกโป่งแบบเนี้ยดูดีน่ากินมากขึ้นผมเอาสั่งให้ผมด้วยขอหน้าคุณปู่อัพแบบนี้พี่แก reverse อีกแล้ววะทำอะไรเนี่ย น่ากลัวไปทำขนลิงเหรอใช่ไหมมีจากเรื่องการ์ตูนอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ใครจะกล้ากินไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งลองดูว่าเขาทำอะไรบ้างครับโดยรวมพี่เขาทำหลายอย่างมากนะตัวละครที่คุณคุ้นๆกันทั้งนั้นเลยสีหน้าของคนที่ทำสวยน่ารักครีเอทีฟสุดๆรักสุขภาพอีกต่างหาก <laughs> เห็นพี่คนนี้แล้วผมขำรอเลยแกเป็นอะไรกับเช็คว่ะ <laughs> มันจะติดเหลืองหรือเปล่าล่ะเนี่ยพี่ YouTube มันคือของกินนะครับไม่ใช่ภาพอุบาทหรืออุจจาตาแต่อย่างใดดูมาถึงขนาดนี้แปลว่าคุณอาจจะชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยและไปดูกันต่อ reverse อีกแล้วมาเดากันดีกว่าว่าเป็นรูปอะไร Pink Panther เหรอไม่น่าใช่ตัวอะไรอ่ะอ๋อ Inside Out ตัวความฝันวัยเด็กผมอยากให้เขากลับมาอยู่กับผมมากเลยนะครับตอนนี้ผมไม่ค่อยฝันเลยอะ <laughs> อาจจะต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะสกาโอเคนี่คือการทำของเขาจริงๆเราเห็นไว้แล้วแหละสวยมากมันฆ่าพี่มันได้ลงคอได้ยังไงเนี่ย ไอ้คนเลวบ้าเอ้ยโกรธโกรธแค่นี้ก็อินแล้วนะครับอันนี้ใคร ไอ้หนุ่มที่มันเป็นเงือกใช่ไหมโอเคลูค่าของพิกซ่าผมยังไม่เคยดูเลยดีหรือเปล่าฝากรีวิวหน่อยสิอย่า spoil ตอนจบนะทำชุดจากขนมชีโต๊ดมาพี่กล้าทำผมก็กล้าดูชุดกระโปรงราตรีอย่างสวยเลยเลิศแม่บอกอย่าเล่นของกินไง กินให้หมดขอโทษครับแม่ ทีหลังกูจะไม่ซื้อให้มึงนะถ้ามึงเล่นอย่างนี้หนูอยากกินนี่ขอโทษจะไม่ทำอีกแล้วเหมือนไหมเคยโดนไงถึงทำเหมือน สวยมากเขาบอกว่าถ้าเกิดใครส่งอันนี้เนี่ยคุณต้อง buy them favorite cake โอเคไม่มีใครส่งมาให้ผมครับผมเห็นมันเองไม่ใช่ทีมงานไม่ใช่ใครทั้งนั้นผมเห็นเองกับตานั่นแหละครับทุกคนนี่ก็คือคลิปวิดีโออาหารอาร์ตมาไกลใครชอบอาหารฝากกดไลค์ช่องของเราไว้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ตามเราทุกคนเหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่ support กันมาโดยตลอดเจอกันบ๊ายบายนะครับ